อ่า มา อันนี้ก็คือมาทำผัดหมี่กันอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่า ผัดหมี่ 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 อันนี้ก็คือพอไก่มา ผัดกับเนยรอก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราใส่ น้ำ เอ่อ น้ำผัดหมี่ที่เขาให้มากับซองได้เลยนะคะ คนไหนสนใจทักทายได้นะคะ สามห่อร้อยนะคะ ค่าส่งห้าสิบบาท เป็นสินค้าโอท็อปนะคะ ของแถวบ้านยายแตมนี่เอง วันนี้เราก็ทำสองห่อเหมือนเดิมนะคะ ก็พี่น้องมีแล้วพี่น้องก็ปรับใช้เลยนะ พี่น้องจะผัดแบบไหนนะได้หมดนะคะ ก็ขอให้มีความสุขในการผัดแล้วกันเนาะ <laughs> อ่า โอเค หนูผัดให้สุกก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยว หนูแล้วเดี๋ยวเราเติมน้ำให้แฉะๆแล้วเดี๋ยวเราใส่เส้นหมี่ อ่า ลองคนๆก่อนนะคะ เออ อ่า ผัดไก่ เอ๊ะ เรานี่ใส่เนื้อใส่หมูเยอะเกินไปไหมเนี่ย อ่า นี่เป็นอกไก่นะ กบอกไก่ ก็ ผัดอกไก่เนย แล้วก็ใส่น้ำของ ใส่น้ำของผัดหมี่ไป โอเค หนูเติมน้ำเลยค่ะ เติมน้ำเฉาะแฉะเลยค่ะ อ่า เติมน้ำเดี๋ยวรอเดือด รอเดือดเดี๋ยวเราใส่ รอเดือดเดี๋ยวเราใส่เส้นหมี่ก็จบภารกิจเลยค่ะ ใส่เส้นหมี่ใส่ผักแล้วจบเลย อ่ะ เดี๋ยวรอเดือดแป๊บนึงนะคะ ใส่ผักเลย อ่า หนูใส่ไปเลยเลย อ่า โอเค วันนี้ผักเยอะนะคะ เมื่อวานใส่น้อยนะ วันนี้ใส่เยอะเลย อ่า เอานี้เส้นยาวสวยงามนะคะ โอเค แล้วแต่เทคนิคนะคะ ก็ผัดเส้นหมี่นะคะ ผัดเส้นหมี่โคราชนะคะ แล้วแต่สไตล์การผัดนะคะ ก็เอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะ โอเค วันนี้เส้นสวยงามนะ โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ โอเค เรามาชิมเส้นหมี่นะคะ ฝีมือลูกสาวกันนะคะ อ่า ก็เป็นการเรียนรู้นะเชอแตมก็ไม่ใช่คนทำอาหารเก่งนะคะแอดมินก็ไม่ใช่ทำแอดมินก็เพิ่งมาเรียนมาฝึกนะตอนที่ปิดเทอมตอนนี้แหละนะ แต่เขาอาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ นิสัยนอนเนื่องมาให้เขาทำอาหารอร่อยนะโอเควันนี้เส้นสวยงามนะคะวันนี้ไม่ได้เป็นเพราะไม่ได้ใส่ไข่หรือเปล่าเส้นก็เลยไม่ขาว อ่ะก็พี่น้องก็ไปปรับใช้เอาแล้วกัน นี่ อ่ะ ชิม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 นะ อ่า อืม โอเค อ่าชิมกัน อืม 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 The delicious นะฮะอร่อยมากๆนะคะ very delicious นะฮะผ่านผ่านผ่านนะ ก็คือแล้วแต่ชอบเนาะอ่ะแล้วก็ทานเคียงกับ ทานเคียงกับผักสดได้เลยนะ อืม เน้นผักนะ อ่ะแล้วดอกขจรนี่ได้เลยโอ้โหดีงามมากนะ ขอให้ทุกคนนะคะ ที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นะมีกินมีใช้นะ เหลือเฟือมั่งคั่งร่ำรวยทุกๆคนนะคะ และอย่าลืมนะ อย่าลืมนะคะบอกเลยว่าวันนี้ชาอย่างเมื่อวานแจมก็ยังมี ผิวมะกรูดแล้วก็ยังมี ผิวมะกรูดมีขิงอยู่ในหม้อแล้วแต่เมื่อกี้เติมอัญชันไปหน่อยนะ ทุกครั้งที่ดื่มทุกคนจะรู้เลยมันจะมีเหงื่อนะไหลตาม เอ่อ รักแร้ขาหนีบเราเนี่ยอย่างดีมากนะเพราะงั้นแล้วก็ช่วยเบิร์นช่วยเผาผลาญให้กับเราเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกนะคะตอนนี้นะคะในการที่เราจะมาทานอาหารนะหรือว่าดื่มนะเครื่องดื่มนะที่ช่วยทำให้เราเกิดการเอ่อเอ่อธาตุไฟในร่างกายของเราเพิ่มมากขึ้นนะโอเคคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะถ้าชอบนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นขวัญกำลังใจให้กับเชอแตมแล้วก็แอดน้องแอดมินด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำอาหารนะมาแบ่งปันกันนะอร่อยทิพย์อิ่มทิพย์นะคะส่งความสุขนะคะทั่วไทยค่ะสวัสดีสวัสดีสวัสดีค่ะเชื่อมไปพี่น้องคนไทยทั่วไทยทั่วโลกนะจ๊ะ
เชอแตม Channel ค่ะ ฝากกดไลค์นะ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเชอแตมและก็แอดมินด้วยนะคะ บ้านสวนรดาเทพค่ะ